สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับ วันนี้บ่าวยุทธพามาดูนะครับ ที่ นะครับวัดปู่อือลือนะครับ จะมีพระธาตุนะครับ เดี๋ยวยุทธจะพาเลาะนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยมานะครับก็แวะมาได้นะครับ จะมีซุ้มประตูนะครับสอง นะครับทางซ้ายทางขวานะครับ ตอนนี้เป็นวัดปู่อือลือนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยมานะครับก็แวะมาได้นะครับ วัดปู่อือลือนะครับบึงโขงหลงนะครับบึงโขงหลง นะครับ ตอนนี้เป็นซุ้มประตูนะครับซุ้มประตูทางเข้านะครับ เดี๋ยวบ่าวยุทธจะพานะฮะดูที่นะครับด้านใน นะครับด้านในวัดนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยมานะครับ จะเป็นสระนะครับรอบๆนะครับ ท่านไหนยังไม่เคยมานะครับก็แวะมาดูนะครับที่นะครับ บึงโขงหลงเนาะนะครับมาไหว้ปู่อือลือนะครับ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับรอบๆนะครับพระธาตุเนาะนะครับ สร้างเสร็จได้ประมาณสักเกือบสองปีแล้วตรงนี้ปีกว่าเกือบสองปีละ นะครับ ค่อนข้างก็จะเป็นนะครับสระน้ำนะครับปลาเยอะนะครับปลา นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จเนาะนะครับ สมัครก็จะมีนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวนะครับก็จะ นั่งเรือนะครับไปไปไหว้อุปูลือที่ วัดอีกที่หนึ่งนะครับวัดกลางน้ำนะครับ ท่านไหนที่ไม่สะดวกนะครับขึ้นเรือก็มาไหว้ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดานะคนก็จะน้อยนะ แต่วันเสาร์อาทิตย์นะคนเยอะนะครับนักท่องเที่ยวเยอะ นะครับ นะครับ บรรยากาศในทางเข้านะครับ ทางทางเข้า บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ องค์ปู่อือลือนะครับ นะครับตรงนี้ บรรยากาศนะครับท่านอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่มาขอพรนะฮะก็มาได้เลยนะครับ ท่านไหนที่ชอบเสี่ยงโลกเสี่ยงโชคนะเสี่ยงโชคนะครับ วาสนานะครับ วันหวยออกนะครับ ประชาชนถูกหวยเยอะนะครับ กับองค์ปู่อือลือเรานะครับ บรรยากาศด้านในนะครับ บรรยากาศนะครับ หรือท่านไหนที่นะครับไม่มีโอกาสได้มาก็ติดตามนะครับ ช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศเนาะรอบๆนะครับ อยากมาเที่ยวบึงกาฬมาเที่ยวบึงโขงหลงก็นะครับ ก็ติดตามช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงได้นะครับบ่าวยุทธก็จะถ่ายทำนะครับ ถ่ายนะครับ ธรรมชาตินะครับ หรือว่าวัดวาอารามนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้ำนาคานะครับ หรือหาดคำสมบูรณ์นะครับ หรือไม่ก็น้ำตกนะครับภูทอกอย่างนี้นะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับท่านไหนที่ไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับ โอเค ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ จากช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับ